สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงเวลาแห่งการสำรวจความจริงของชีวิต ความจริงอันลึกซึ้งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบ และได้นำพาพวกเราไปสู่ความสงบที่แท้จริง นั่นคือเรื่องของอนัตตา หรือความไม่มีตัวตน เคยไหมครับที่เรามักจะยึดมั่นในสิ่งต่างๆรอบตัวยึดมั่นในความคิดของเราเอง ยึดมั่นในข้าวของเครื่องใช้ ยึดมั่นในตำแหน่งหน้าที่ หรือแม้กระทั่งยึดมั่นในร่างกายของเราและจิตใจของเรา และเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเราไม่ได้ดั่งใจ เมื่อของรักพังทลาย เมื่อร่างกายเจ็บป่วย หรือเมื่อจิตใจเศร้าหมอง เราก็มักจะเกิดความทุกข์ เกิดความไม่สบายใจ เพราะอะไรกันหนอ เราถึงได้มีความทุกข์กับสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นของเรามากมายขนาดนี้ คำตอบของคำถามเหล่านี้ซ่อนอยู่ในหลักธรรมที่ยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยปลดปล่อยใจของเราจากพันธนาการแห่งการยึดมั่นถือมั่น นั่นคืออนัตตาหลักธรรมที่ว่าด้วย ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ความจริงที่ว่าทุกสิ่งไม่มีตัวเราไม่มีของเราอย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่า อนัตตาคืออะไรกันแน่ มันเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของเรา และทำไมการเข้าใจ อนัตตาอย่างลึกซึ้ง จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบ ความเบิกบาน และการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พร้อมแล้ว หรือยังครับที่จะมาเรียนรู้และปลดปล่อยใจไปพร้อมๆกัน ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนหลักธรรมสามประการที่เป็นหัวใจของการเห็นความจริงของสรรพสิ่ง หรือที่เราเรียกว่าไตรลักษณ์ ได้แก่อนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ ทุกขัง ความเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ และอนัตตา ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง เรามาเจาะลึกที่อนัตตากันครับ อนัตตา คือสภาวะที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูป ร่างกาย หรือนาม จิตใจความรู้สึกสังขารวิญญาณ ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา และไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามความต้องการของเราได้ อย่างแท้จริง ลองพิจารณาดูนะครับ ร่างกายของเราที่เรามักจะบอกว่า นี่คือตัวฉัน นี่คือของฉัน เราสามารถบังคับให้มันไม่แก่ได้ไหมครับ บังคับไม่ให้มันเจ็บป่วยได้ไหม บังคับไม่ให้มันตายได้ไหม ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดจนตาย มันแกร่ง เจ็บป่วย และสุดท้ายก็ต้องสลายไป มันไม่ได้คงที่ และเราก็ไม่ได้มีอำนาจเหนือมันอย่างแท้จริง แล้วจิตใจของเราล่ะที่เรามักจะบอกว่าฉันกำลังสุขฉันกำลังทุกข์ฉันกำลังโกรธ เราสามารถบังคับให้จิตใจของเรามีความสุขตลอดเวลาได้ไหม บังคับไม่ให้มันเศร้าบังคับไม่ให้มันโกรธได้ไหม ไม่ได้อีกเช่นกันใช่ไหมครับบางครั้งความคิดบางอย่างก็ผุดขึ้นมาเองอารมณ์บางอย่างก็เกิดขึ้นมาเองและมันก็ดับไปเองจิตใจของเรามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่คงที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เราเห็นว่า สิ่งที่เรายึดมั่นว่าเป็นตัวเราหรือของเรานั้นไม่ว่าจะเป็นรูปขันธ์ร่างกายหรือนามขันธ์เวทนาความรู้สึกสัญญาความจำ สังขารความคิดปรุงและแต่งวิญญาณการรับรู้ล้วนเป็นเพียงการรวมตัวขององค์ประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปมันเป็นเพียงกระบวนการไม่ได้มีแก่นสารไม่ได้มีตัวตนที่ถาวรอยู่เบื้องหลัง นี่คือความจริงที่อาจจะฟังดูขัดแย้งกับสิ่งที่เราคุ้นเคย เพราะเราถูกสอนให้ยึดติดกับตัวตนมาตั้งแต่เด็กแต่การทำความเข้าใจ อนัตตานี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อย เมื่อเราไม่เข้าใจหลักอนัตตา เราก็มักจะเกิดการยึดมั่นถือมั่น หรือที่เรียกว่าอุปาทาน เราจะคิดว่านี่คือตัวฉันนี่คือของฉันฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ และเมื่อเรายึดมั่นแล้ว ก็จะเกิดความทุกข์ตามมาทันที ยึดมั่นในร่างกาย เมื่อร่างกายไม่แข็งแรงเราก็ทุกข์เพราะเรายึดว่าร่างกายนี้ต้องแข็งแรง เมื่อร่างกายแก่ชราเราก็ทุกข์เพราะเรายึดว่าฉันต้องดูดีเสมอ เมื่อร่างกายเจ็บป่วยเราก็ทุกข์เพราะเรายึดว่าฉันต้องไม่ป่วย เมื่อร่างกายจะต้องตายเราก็กลัวเพราะเรายึดว่านี่คือตัวฉันและฉันไม่อยากให้มันหายไป ยึดมั่นในจิตใจและความรู้สึก เมื่อเราโกรธเราก็ยึดติดในความโกรธนั้น ปล่อยวางไม่ได้จึงทุกข์ เมื่อเราสุขเราก็อยากให้ความสุขนั้นคงอยู่ตลอดไปแต่เมื่อมันหายไปเราก็ทุกข์เพราะยึดติด เมื่อมีคนมาตำหนิเราเราก็โกรธเพราะเรายึดว่าฉันต้องเป็นคนดีฉันต้องถูกต้อง ยึดมั่นในข้าวของและตำแหน่ง เมื่อทรัพย์สินเสียหายเราก็ทุกข์เพราะเรายึดว่านี่คือของของฉัน เมื่อตำแหน่งหน้าที่การงานไม่เป็นเป็นตามหวังเราก็ทุกข์เพราะเรายึดว่าฉันต้องมีตำแหน่งนี้ ความทุกข์เหล่านี้ล้วนเกิดจากการที่เราเข้าใจผิดไปยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ในสิ่งที่ไม่สามารถบังคับบัญชาได้เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติใจของเราก็ไม่ยอมรับ จึงเกิดความขัดแย้งและความทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที เปรียบเหมือนกับการที่เรากำทรายแน่นๆยิ่งกำแน่นเท่าไหร่ทรายก็ยิ่งหลุดออกจากมือมากเท่านั้น และมือเราก็เจ็บการยึดมั่นในตัวเรา หรือของเราก็เช่นกันยิ่งยึดมั่นเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้นเพราะทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยไม่คงที่ไม่ถาวร แล้วเราจะทำอย่างไรจะอยู่กับโลกที่เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงแท้ และความทุกข์นี้ได้อย่างไร คำตอบคือการที่เราเข้าใจและเห็นแจ้งในอนัตตาอย่างแท้จริง การเข้าใจอนัตตาไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องปฏิเสธว่า เราไม่มีตัวตนอยู่จริง หรือปฏิเสธความรักความสัมพันธ์ หรือการดูแลรักษาร่างกายนะครับแต่หมายถึงการที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น ด้วยความสำคัญผิด เมื่อเราเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเพียงแต่เป็นสิ่งที่อาศัยอยู่ชั่วคราวเป็นสิ่งที่ต้องดูแลแต่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปบังคับให้มันเป็นไปตามใจได้ เมื่อมันเจ็บป่วยเราก็รักษาตามเหตุปัจจัยไม่ทุกข์ทรมานใจจนเกินไป เพราะเราเข้าใจธรรมชาติของมัน เมื่อเราเห็นว่าจิตใจนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์โกรธหลง ก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเราไม่ต้องไปตามยึดติดไม่ต้องไปปรุงแต่ง ต่อเราเพียงแค่เฝ้าดูมันรับรู้มัน แล้วปล่อยให้มันผ่านไปจิตใจก็จะเบาสบายขึ้น การเห็นอนัตตาจะทำให้เราปล่อยวางได้อย่างแท้จริง ปล่อยวางจากความยึดติดในร่างกาย เราจะดูแลสุขภาพออกกำลังกายแต่ไม่ยึดติดกับความงาม หรือความไม่แก่ไม่เจ็บป่วยเมื่อมันเปลี่ยนแปลงเราก็รับได้ด้วยใจที่เข้าใจ ปล่อยวางจากความยึดติดในอารมณ์เมื่อความโกรธเกิดขึ้น เราจะรู้ว่านี่คือความโกรธไม่ใช่ฉันกำลังโกรธ เราก็จะถอยออกมาสังเกต และความโกรธนั้นก็จะดับไปเองไม่เผาไม่ใจเรา ปล่อยวางจากความยึดติดในทรัพย์สิน เราจะหาทรัพย์สินมาเลี้ยงชีพใช้สอยตามความจำเป็นแต่ไม่ยึดติดว่านี่คือของฉันเมื่อมันเสื่อมสลายหรือต้องสูญเสียไปเราก็ไม่ทุกข์ใจจนเกินไปเพราะเราเข้าใจธรรมชาติของมัน ปล่อยวางจากความยึดติดในตำแหน่งหน้าที่ เราจะทำงานอย่างเต็มที่รับผิดชอบแต่ไม่ยึดติดว่าฉันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง เราก็พร้อมที่จะปรับตัวใจเราจะสงบไม่วุ่นวาย การเข้าใจอนัตตาจึงเป็นปัญญาที่แท้จริง เป็นปัญญาที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามความปรุงแต่งของจิต เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ความยึดมั่นถือมั่นก็จะลดลง ความทุกข์ก็จะลดลง และสุดท้าย เราก็จะเข้าถึง ความสงบที่แท้จริง ความสงบที่อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ เป็นความสงบที่นำไปสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร เรื่องราวของอนัตตาอาจจะฟังดูเป็นนามธรรมแต่แท้จริงแล้ว มันคือหลักปฏิบัติที่สามารถนำมาใช้ได้ในทุกขณะของชีวิต เป็นการฝึกฝนให้จิตใจของเราเป็นอิสระจากพันธนาการที่เราสร้างขึ้นมาเอง ชีวิตของเราไม่ได้อยู่เหนือกฎไตรลักษณ์ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปการที่เราเข้าใจและยอมรับความจริงข้อนี้ จะทำให้เราไม่ทุกข์กับความเปลี่ยนแปลง ไม่ทุกข์กับความสูญเสีย และไม่ทุกข์กับความไม่เป็นไปตามใจ ขอให้ทุกท่านได้นำหลักธรรมเรื่อง อนัตตา นี้ไปเป็นแนวทางในการพิจารณาชีวิต ในการมองสิ่งต่างๆ ด้วยปัญญาฝึกการสังเกต การรู้ทันอารมณ์ การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ เมื่อใดที่คุณรู้สึกเป็นทุกข์ลองหยุดพิจารณาว่า คุณกำลังยึดมั่นสิ่งใดอยู่ และสิ่งนั้นมันเป็นตัวตน หรือของตน ที่แท้จริงหรือไม่ เพียงแค่คุณเริ่มตั้งคำถาม เริ่มพิจารณา คุณก็จะเริ่มเห็นทางแห่งการปลดปล่อย และเข้าใกล้ความสงบที่แท้จริงมากขึ้นเรื่อยๆ ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ใช้เวลาอันมีค่ามาร่วมกันสำรวจ และทำความเข้าใจเรื่องราวของอนัตตา ในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้พบกับความสงบจากการปล่อยวางในชีวิตประจำวันนะครับ หากท่านสนใจที่จะเรียนรู้ธรรมะเพิ่มเติม หรือต้องการช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลายเพื่อพักใจจากความวุ่นวาย สามารถติดตามและกดติดตามช่อง ปล่อยวางผ่านเสียง ได้เลยนะครับในช่องของเรา มีทั้งธรรมบรรยายที่เข้าใจง่ายบทสวดมนต์และเสียงธรรมชาติบำบัดที่จะช่วยให้จิตใจคุณสงบและผ่อนคลายครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสงบในชีวิต และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติและปัญญาในทุกย่างก้าวครับสาธุ